สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ หก ของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่อ้อยมาวันนี้ก็ มา พูดถึงการทำน้ำหอมแล้วก็ขายน้ำหอมนะคะ วันนี้เอ่อมีเพื่อน ซึ่งจากต่างจังหวัดนะคะ โทรมาบอกว่าที่สั่งไว้ หนึ่งร้อย ขวดนั้น ขอยกเลิกไป ขอยกเลิกไป หมายความว่าเขารอให้พี่เนี่ยนะส่งให้กลางเดือนนี้นะคะ แต่ว่าเขาไปอบรมเขาไม่มีเวลา แต่เขาส่งเงินมาให้แล้วค่ะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเขาบอกเขาขอยกเลิก ไอ้เราก็เอ๊ะคำว่ายกเลิก หมายความว่าเขาไม่เอาหรือ ก็เลยถามว่าเขาไม่มารับเหรอ ไม่มาเอาหรือให้พี่ส่งให้ เขาก็บอกว่าไม่เอา อ้าว แล้วเงินล่ะ อ่ะ เดี๋ยวฉันต้องส่งกลับ เขาบอกพี่ครับ ผมขอให้เป็นธรรมทานนะคะ เขาบอกนะ เงินที่ส่งไปเนี่ย อยากจะช่วยเพื่อต่อทุนหนุนนำให้เราได้ทำน้ำหอมต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่ไม่เอาไม่เอานะ พี่มีแล้วค่ะ ทุนพี่มีพี่ทำไปเรื่อยๆค่ะ นะ พันสองพันห้าพันพี่ทำไปเรื่อยๆ เขาบอกไม่เป็นไรครับนะ ผมให้ ผมยินดีที่จะช่วย โอ้โห ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณนะ เราจะไม่เอื้องเอ่ยชื่อของคุณนะคะ คุณอาจจะอยากจะปิดบังนะ เราเองก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจที่เอาเงินมาต่อทุนให้พี่อ้อย เขาอวยพรให้พี่มากมาย ขอให้พี่จงขายดิบขายดีนะ ทำไปเรื่อยๆ ขัดสนยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน พี่อ้อยก็บอกว่าขอบคุณมากๆค่ะ I have enough money from you. I am thank you all together นะ ทั้งหมดเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะนะ แล้วก็ enough แล้วค่ะ คือพอแล้วค่ะนะคะ ถ้าหากว่าคุณได้มีโอกาสได้มาเมืองกาญนะคะ ได้มาอีกนะ ก็แวะมานะ พี่อ้อยก็จะเอาน้ำหอมให้นะ ไม่เป็นไรค่ะ วันที่คุณนัดแล้วคุณไม่มาไม่เป็นไรค่ะ นะ ไม่เป็นไร ถ้าหากคุณว่างเมื่อไหร่นะคะ เซโลมา บอกพี่อ้อยผมมานะ โอเค ได้เลย อันนี้ก็เป็นรุ่นน้องค่ะ เป็นรุ่นน้อง เรียกว่ารุ่นลูกเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะนะ เราก็ยังเก็บเงินของคุณเอาไว้อยู่ เงินที่คุณบอกว่าให้เรามาต่อทุนนั้นนะ เรายินดี แต่เราก็อยากจะเก็บเอาไว้ เพื่อสักวันหนึ่งคุณกลับมาแล้วมาเอาเงินของคุณคืนไปนะคะ เราก็ยินดีค่ะนะ ได้เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน วันนี้พี่ก็ตั้งใจจะทำน้ำหอมอีกนะคะ เพราะว่าพี่ขายไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แทบจะทุกวันนะคะ ขายไปทำไปส่งไปนะคะ ไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ไม่มากมายอะไร วันหนึ่งก็สี่ห้าขวด แปดขวด หกขวดบ้าง พี่ก็ทำของพี่ไปตามอัตภาพนะ ตามความเหมาะสมของพี่นะ ของพี่อ้อยนะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ น้ำหอมก็เหลือไม่กี่ขวดเองนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นะขายไปเรื่อยๆค่ะอันนี้เป็นอยู่ในกล่องแล้วนะคะเพราะว่าขวดติดมากับกล่องกล่องติดมากับขวดนะคะแล้วก็สิ่งนี้ค่ะได้ทำเต็มแล้วค่ะเมื่อคืนทำไป สองสาม โหลนะคะทำไปเลยนะคะนี่ค่ะทำเอาไว้ค่ะนะคะ มีคนสั่งปุ๊บเราก็ยกไปเลยค่ะนะ นะ ไอ้ความหอมบางคนเข้ามาติพี่เขาบอกว่าเออหอมไม่ทนพี่ก็เข้าใจนะคะเพราะน้ำหอมแค่ราคาเป็นร้อยเนี่ยนะคะ จะเอาหอมทนเหมือนอย่างที่ราคาเป็นสองสามพันห้าพันนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้นะคะความหอมเนี่ยมันมัน หอมนะแต่ความทนเนี่ยนะแล้วแต่กลิ่นตัวบางคนบางคนไม่ได้สัมผัสน้ำหอมเลยพอฉีดเข้าไปแล้วน้ำหอมก็ซึมซับไม่ได้นะคะบางทีติดกับอยู่เสื้อผ้าเสื้อผ้าหนานะคะเสื้อยีนอย่างไปยีนมันไม่รับอะค่ะนะคะมันไม่ค่อยจะรับน้ำหอมยิ่งเฉพาะยีนหนาๆนะคะมันจะไม่ค่อยรับมันจะสะท้อนค่ะน้ำหอมเนี่ยนะกลิ่นมันก็จะสะท้อนออกมาซึ่งมันไม่ซึมอยู่เสื้อผ้า แต่พี่อ้อยเนี่ยนะฉีดน้ำหอมไม่เหมือนใครนะคะน้ำหอมเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยากับเหงื่อของเรานะคะ เวลาเราเหนื่อยมาเนี่ยเราจะมีกลิ่นเหงื่อของเราขึ้นมาใช่ไหมแต่กลิ่นเหงื่อของเราเนี่ยมันเป็นกลิ่นเหงื่อซึ่งเป็นธรรมชาติซึ่งมันไม่มีเหม็นนะมันเป็นโอเคมันเรารู้สึกว่าเออนะมันมีกลิ่นเหงื่อแต่ของพี่เนี่ยอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเช็ดตัวปั๊บพี่จะเอาน้ำหอมเนี่ยฉีดนะตามเนี่ยค่ะ ที่เส้นชีพจรนะคะตามหลังหูเนี่ยค่ะตามข้อพับมือค่ะรักแร้นิดหน่อยนะหน้าอกนิดๆนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ตามหลังหูตามซอกคอนะฉีดชิดชิดชิดลงไปในเนื้อเลยค่ะลงไปในเนื้อตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้สัก สองสาม นาที พอมันรู้สึกว่ามันซึมซับมันแห้งแล้วพี่จึงใส่เสื้อผ้า ตรงนั้นน่ะนะเราไม่อย่าอย่าไปมายอย่าไปคิดว่าโอ๊ยทำไมมันไม่หอม เดี๋ยวเหอะถ้าคุณออกไปข้างนอกแล้วมีเหงื่อนะคะเหงื่อนี่มันจะทำปฏิกิริยากับน้ำหอมที่เราฉีดอยู่ นะคะ ปฏิกิริยานะกับ น้ำหอมที่เราฉีดอยู่ในตัวจะทำให้มันหอมลุ่มลึก หอมแบบอบอุ่นนะคะ หลายคนที่นี่ไม่เคยรู้จักน้ำหอมโบราณนะน้ำหอมที่เป็นของฝรั่งเศสนะคะน้ำหอมเนี่ยที่นี่ไม่มีขายนะคะ พี่อ้อยสั่งเป็นพิเศษคือโอเปียมนะคะ เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักคำว่าน้ำหอมโอเปียมนะ จีวองซี่ จีวองซี่นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งมองบลัง มองบลังของฝรั่งเศส ที่นี่ไม่รู้จักค่ะ รู้จักแต่น้ำหอมแบบสมัยใหม่นะคะมิดเดย์มิดไนท์โพเอียมโพเอ็มอัลลัวนะโพโลโปโล นะแล้วก็ไพซันนะไพซันก็แทบจะไม่รู้จักค่ะพี่ก็ต้องสั่งพิเศษน้ำหอมที่พูดมาทั้งหมดคือมองบลัง โอเปียม จีวองซี่ Christian Dior บางบางกลิ่นนะคะ เด็กๆสมัยนี้ไม่รู้จักค่ะ ซึ่งน้ำหอมอันนี้เป็นน้ำหอมที่สมัยเก่าแก่ของฝรั่งเศสนะคะ สมัยโบราณนะคะ ตอนนี้เขาก็มีน้ำหอมเนี่ยเอามาขายหัวน้ำหอมนะคะ แล้วก็มีตัวหนึ่งซึ่งจับกลิ่นเขาเรียกมิก มิกตัวจับกลิ่นค่ะ ทำยังไงถึงจะให้น้ำหอมเนี่ยมันหอมทนนะ พี่ก็เลยเอาน้ำหอมอันนี้นะ คือดอกไม้สิบชนิดเอามา เพื่อที่จะมาอบเอาไว้ค่ะ หลายเดือน จึงจะออกมาบีบเอาน้ำนะคะ บีบเอาน้ำ น้ำ น้ำ น้ำดอกไม้เนี่ย บีบออกมาให้เหลือแต่น้ำเลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในขวด แล้ว ตัวจับกลิ่นเนี่ยค่ะ มาทำมิก มีปฏิกิริยาทำให้น้ำหอมเนี่ย จับแล้วก็คงทนนะ นี่ก็บอกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสูตรใครก็สูตรมันนะคะ เราไม่ว่ากัน เดี๋ยวจะบอกทำไมไม่บอกให้หมด โอ้ คนเราจะขายของเนี่ยต้องแก้ผ้าเปิดตูดให้ดูเลยเหรอ มันไม่ใช่นะ มันก็ต้องมีอะไรที่เก็บเอาไว้ค่ะ คนเรามันจะแบไตไปหมดเป็นไปไม่ได้นะ คนไหนที่บอกว่า โอ้ย ทำอาหารอร่อยอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใส่นู่นไม่ใส่เนี่ย เราไม่เชื่อหรอกนะ บางคนเขาแอบใส่เอาไว้อยู่แล้วนะ แต่เราไม่เห็น เขาก็มาบอกใส่ตรงนั้นตรงนี้ เขาไม่พูดถึงสิ่งที่ควรจะใส่ สิ่งที่ควรจะตัดให้กลมกล่อมเนี่ย เขาไม่พูดถึง แต่เขาก็แอบใส่ไว้แล้วนะ เอาล่ะ พี่อ้อยมาวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ พูดถึงน้ำหอมนะคะ น้ำหอมพี่จะทำอยู่ทุกวันนะคะ บางคนเขาก็ติมาว่าอย่างนู้นว่าอย่างนี้ เออ พี่จะไม่บรรยายนะ ถ้าไม่ชอบใจก็ให้มันผ่านไปแค่หนึ่งครั้งนะ ก็จบไป เงินแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะคะ ถือว่าซื้อความรู้ แต่บางคนนะ ที่เขาศรัทธาเรา เขาก็บอกเรานะ พี่อ้อยขา นะ พัฒนาตัวเอง อย่าไปหยุดยั้ง คนเราถ้าหากหยุดยั้งแล้วความสำเร็จไม่มาถึง จริงไหม ถ้าหยุดยั้งคนนั้นติ คนนี้ติ ชมอยู่แค่คนเดียวติแม่งสิบคน ทนไม่ได้ พี่อ้อยไม่เป็นคนอย่างนั้นนะคะ ติคือการก่อนะ คนติมาเนี่ยเราก็ปรับปรุงและแก้ไข นั่นค่ะ ที่เราจะพบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเราต้องฟังและใจหนักแน่นนะ คนเรามันจะมาชมกันคนเดียวไม่ได้หรอก มันต้องมีติ ตินู่นตินี่สารพัด บางคนชมก็แค่ชมแบบปากหวาน ไม่ได้ชมแบบจริงใจก็มี แต่บางคนชมด้วยความจริงใจ เพื่อนที่จริงใจเนี่ยนะคะ คบกันเนี่ยเขาจะชมด้วยความจริงใจ แล้วก็ติด้วยความจริงใจด้วย แล้วเรารับฟัง รับฟังข้อมูล แล้วก็เก็บมาปรับปรุงและแก้ไข สิ่งนี้จะสำเร็จค่ะ นะ คุณครูว่า โอ้โห เธอทำไม่ดีเลยอย่างงู้นอย่างนี้นะเวลาสอนก็ไม่ไม่ตั้งใจฟังนะเออที่ไปทำผิดเพราะไม่ตั้งใจฟังเพราะว่าไม่รู้ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ขี้สงสัย ขยันถาม เพราะเรารู้เราจึงถามไง พอถามแล้วเนี่ยนะครูก็ตอบตอบนั่นคือความรู้ที่เราได้มา หัดเป็นคนขี้สงสัยนะแล้วเราจะฉลาด นี่จำเอาไว้สมัยพี่เรียนน่ะพี่ถามจนคุณครูเบื่อ ถามอย่างนู้นถามอย่างนี้คุณครูเนี่ยบอกโอ้โหอีตัวขี้สงสัยพูดเลยพี่อ้อยเป็นคนที่ขี้สงสัยมากๆแล้วก็ช่างถามช่างซัก ผีเจาะปากมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะไปเรียนเนี่ยครูไม่ค่อยชอบหรอกนะแต่บางคนก็ชอบนะเพราะว่าเราเป็นคนฉลาด ฉลาดที่จะถามถามเพราะว่าเราอยากรู้เราจึงถาม ถ้าเราไม่ถามคือไม่รู้ไงคือเรียนมาไม่รู้ไม่รู้จะถามอะไรไม่มีข้อสงสัยคุณครูบอกว่าใครสงสัยยกมือขึ้นยายอ้อยอืมขึ้นก่อนเลยมาก่อนเลยคุณครูขาอย่างนั้นอย่างนี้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 คุณครู แจงให้ฟังคนอื่นในห้องเรียนจึงรับรู้กันหมดเพราะว่าอีนี่มันขี้สงสัย มันช่างถามมันช่างซัก ซักจนเออครูเขาบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนแล้วครูชอบใช้ ใช้เราไปซื้อนู่นซื้อนี่ชอบใช้จริงๆไม่เคยใช้คนอื่น อยู่ใกล้เราไม่ว่าครูคนไหนเดินผ่านใช้เราไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อเอ่อกล้วยแขกตรงนี้นะซื้อขนมตรงนี้ให้คุณครูหน่อยพอคุณครูซื้อมาเขาก็แบ่งให้เราแต่ก่อนกล้วยแขกสามชิ้นสลึงซื้อสองสลึงได้หกชิ้น เราไปซื้อตามร้านค้าเนี่ยนะโรงเรียนจะขึ้นแล้วคุณครูยังใช้เราเราก็วิ่งไปเร็วๆนะคะน้องหนูเราวิ่งไปวิ่งกลับมาเขาใส่ห่อใบตองให้มีอยู่หกชิ้นนะคะคุณครูแบ่งให้เราสองชิ้นสี่ชิ้นเป็นของคุณครูจำได้อยู่ทุกวันนี้ค่ะคุณครูเสาทองกันนุลานะโอ้โหเป็นคุณครูที่น่ารักมากค่ะสมัยเรียนปหนึ่งถึงปสี่จากปห้าถึงปเจ็ดจากมศมศหนึ่งถึงมศสามเจอแต่ครูที่ใช้ ใช้เราเราก็คิดว่าเอ๊ะ ก็เลยสงสัยมาถามพ่อพ่อทำไมครูชอบใช้หนูอ่ะหนูไม่ชอบเลย พ่อเขาเป็นครูเขาก็เลยบอกว่าครูที่ใช้เราอ่ะคือครูที่เห็นว่าเรารู้ พูดอะไรรู้ปั๊บ ทำได้เลยเออ ใช้ให้ไปทำอะไรแล้วแต่พูดคำเดียวเราไปแล้วทำได้ คุณครูเขาชอบเพราะว่าเราฉลาด โอ้โหนี่หลงตัวเองหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยไม่หลงนะก็ฉลาดจริงๆอ่ะอืมนะ โง่เป็นบางอย่าง <laughs> โง่เป็นบางอย่าง ฉลาดค่ะนะเรื่องเรียนหนังสือนี่ฉลาดค่ะยอมรับเขียนหนังสือไม่มีตกหล่นค่ะเขียนหนังสือไม่ผิดเพี้ยน นะเขียนกราฟแต่ละคนเนี่ยนะ น้อยนักแทบจะไม่มีเลยที่จะผิดเพี้ยนนะคะนะคะภาษาไทยเนี่ยอันดับหนึ่งเลย อิทธิฤทธิ์สลิงคานอืม เอ่ออะไรแล้วแต่ที่พวกตัวกล้ำกล้ำกลืนคลุมเครือใกล้ไกลนะคะเออมหัศจรรย์ยังบางคนเขียนไม่เป็นน่ะเขียนไม่ถูก โอ้ยไอตัวที่ อัครมหาเศรษฐีเขียนไม่ถูกเด็กสมัยนี้ อะไรอัคระคืออะไรยังไม่รู้จักเลยอัครมหาเศรษฐี เด็กเดี๋ยวนี้นะคะบอกตรงๆ ในบางครั้งนะคะก็เอื่อมนะบางครั้งก็สงสาร เด็กบางคนไม่เอาไหนเลยจริงๆจนครูนี่ก็เรียกว่าเด็กเหลือขอนะ จะไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้เราคิดนะ เด็ก เด็กก็คือเด็กอะค่ะนะแต่บางครั้งเด็กพ่อแม่ไม่ได้ใส่ใจให้เกิดมาแต่ไม่สอนนะพอถึงเวลานะเข้าโรงเรียนประมาณสามขวบครึ่งนะเป็นเป็นพวกไปไป เอาไปอยู่ในเนอร์เชอรี่อะนะคะสองขวบครึ่งสามขวบครึ่งนะคะเอาไปเข้าไปเด็กไม่รู้ค่ะพ่อแม่ก็เออเอาไปให้เขาเลี้ยงแล้วพระพี่เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วก็คงจะดีพระพี่เลี้ยงเขามีหน้าที่ให้กินนะคะให้นอน ไม่ได้ไม่มีหน้าที่สอนเพราะเด็กสมัยนี้เนี่ยนะพ่อแม่ต้องสอนต้องปลูกฝังนะคะ เราเกิดมาเนี่ยเรามีลูกชายสองคนนะนี่ยอมรับไม่ใช่ชมตัวเอง ตลอดเวลาที่เกิดมาลูกเกิดมานะจะเรียกคุณแม่อยู่ทุกคำมีที่เขายังไม่ได้เรียกอยู่คุณแม่อยู่ตอนอายุสิบสี่ปีนะคะนี่คือเราปลูกฝังสอนให้ลูกเรียกคุณแม่นะคะ เขาก็เรียกคุณแม่มาตลอดจนกระทั่งโต เพื่อนๆก็แซวบอกโอ้โห นี่ยังอุตส่าห์เรียกคุณแม่อยู่เหรอเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วนะเขาก็รู้สึกว่าเออเขามาอยู่กับเพื่อนบางคนเฮ้ยแม่กูอย่างนั้นเฮ้ยแม่ฉันอย่างนี้เขาเอ๊ะเขาฟังแล้วมันยังไงอืมเขาบอกทำไมต้องเรียกคุณแม่นะ เออลูกเราก็บอกว่าก็เราเรียกมาแบบนี้เขาก็หัวเราะ ลูกก็เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหลื่อมล้ำเราเหลื่อมมากกว่าเขาหรือเปล่าเราล้ำมากกว่าเขาหรือเปล่านะก็เลยค่อยๆแม่ค่อยๆพูด แม่ไปแม่ก็เลยถามบอกเอ๊ะทำไมไม่มีคุณแม่หนูโตแล้วเพื่อนก็แซวเขาบอกว่าทำไมหนูต้องเรียกคุณแม่เห็นไหมตามเพื่อนไหมซึ่งจะเรียกคุณแม่เนี่ยมันเพราะอยู่แล้วเพื่อนก็น่าจะตามแต่เพื่อนไม่ตามแต่ลูกเราไปตามเพื่อน อ่ะก็ไม่ว่ากันในเมื่อเขาสังคมของเขาเราก็ไม่ได้น้อยอกน้อยใจในเมื่อเขาโตแล้วเขารู้สึกว่าอืมเขารู้สึกว่าล้ำไปหน่อยมั้งรู้สึกเขินๆแต่ไม่ถึงกับอายนะรู้สึกเขินๆนะเรียกคุณแม่แล้วเฮ้ยทำไมเรียกคุณแม่แหมเพราะจังเลยมาอยู่วังไหนมาจากวังไหนเหรออะ อะไรเนี่ยประมาณนั้นนะซึ่งเมื่อก่อนเราเป็นคุณนายนะคะเป็นคุณนายในทหาร นะไม่มีอะไรเป็นคุณนายแค่นั้นเอง ไม่ได้เป็นคุณหญิง แต่คำพูดของเราเนี่ยปลูกฝังให้ลูกพูดเพราะแล้วลูกเราก็ดีทุกคน ลูกเราไม่ดื้อนะพูดอะไรเขาจะฟังแล้วทำตาม เราสอนให้เขาทำงาน สอนให้เขาทำงานรู้จักล้างจานรู้จักถูบ้านรู้จักกวาดบ้านแข่งกันกวาดแข่งกันทำนี่ค่ะลูกเราเป็นอย่างนั้นอ้าวละวันนี้ก็อารัมภบทเรื่องเอ่อการขายน้ำหอมการทำน้ำหอมนิดหน่อยนะคะเป็นที่มาที่ไป สมัยนี้เด็กเดี๋ยวนี้ก็รู้ จักใหม่ไอเราก็คนเก่าเนาะไปหาเพื่อนฝูงหอมสมัยใหม่มาให้เขาดมไปแล้วเขาบอกพี่เอากลิ่นอะไรมาให้อะเหมือนกลิ่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนเชอร์รี่เหมือนสตรอเบอรี่เหมือนวานิลา ไอเราก็บอกว่าเออก็ไม่รู้ค่ะก็ลองทำดูอ่ะเขาบอกโอ้ยอย่าเอามากลิ่นแบบนี้เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคย นะพี่อ้อยก็รู้อยู่แล้วว่าเรารุ่นไหนนะเราขายมันขายรุ่นใหม่ใหม่ๆไม่ได้เราต้องขายรุ่นที่คนที่สูงอายุพอสมควรแล้วรู้จักน้ำหอมเก่าๆนะสมัยเก่าๆที่ว่าเป็นน้ำหอมที่พูดมาทั้งหมด อืมเราก็เลยมาตัดสินใจทำใหม่สั่งใหม่ นะสั่งใหม่ว่าเออเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะตามที่เรา บอกไปเขาก็งงเหมือนกันนะคะคนที่รับไปเนี่ยเขาบอกมีด้วยหรือเราบอกว่ามีนะลองไปถามเขาดูเขามีทุกทุกทุกกลิ่นนั่นแหละ เขาก็เลยไปสั่งมาให้ก็เลยได้ดังใจนะคะก็ไม่มีอะไรวันนี้อารัมภบทมา สิบหกสิบเจ็ด นาทีแล้วเป็นถึงเวลาอันสมควรแล้วค่ะเดี๋ยว YouTube เขาก็ไม่ชอบใจเดี๋ยวเขาก็ตัดออกไปเพราะว่ายาวเกินไปนะคะประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนี้ก็พอแล้วค่ะและอีกประการหนึ่งถ้าเราพูดมากนะคะเพื่อนฝูงเขาก็เอือมละอาเขาก็ไม่ชอบนะคะอย่าลืมนะคะคลิปของพี่เนี่ยจะเข้าไปใน YouTube ทุกอันเพราะว่าพี่จะเก็บข้อมูลต่างๆเอาไว้ใน YouTube นะคะ เพื่อนๆที่เข้าไปใน YouTube นะคะหรือว่าพี่ส่ง YouTube ไปให้เพื่อนๆนะคะก็อย่าเพิ่งเอือมละอานะคะทนอ่านทนฟังสักนิดเพื่อนบางคนบอกดูไม่เป็นดูไม่ได้ ลองลองกดไปที่ตัวพี่นะคะเออลองลองกดไปที่ไอ้ที่มันมีภาษาอังกฤษเยอะๆแต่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 ที่มันมีภาษาอังกฤษซึ่งอ่านไม่ค่อยเป็นกดไปตรงนั้นไม่ต้องกดรูปพี่นะกดไปตรงตัวหนังสือนะติ้งแล้วมันจะขึ้นศรสีแดงนะมันเป็นศร YouTube กดไปที่ศรสีแดงปึ้งเข้าไปแล้วก็จะเห็นพี่อยู่ใน YouTube นะเพราะตรงนั้นเนี่ยนะมันจะมีกดแชร์นะมันจะมีนิ้วโป้งชี้ขึ้นแล้วก็นิ้วโป้งชี้ลง ชี้ลงชี้ลงคือไม่ชอบชี้ขึ้นคือชอบนะคะเนี่ยค่ะ ชี้ขึ้นคือชอบชี้ลงคือไม่ชอบนะเพราะฉะนั้นก็พิจารณาเอาว่าชอบหรือไม่ชอบติเตียนได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไปที่ติดตามนะคะด้านขวามือคำว่าเขียนว่าติดตามติดตามกดไปที่ติดตามปิ้งเข้าไปนะคะตรงนั้นนะคะสำคัญมากเลยคำว่าติดตามคลิปของพี่จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติทุกอันนะคะก็ขอบคุณมากค่ะที่ทุกคนให้คะแนนเสียงให้คะแนนนะคะกดไลค์กดแชร์กดชอบกดติดตามนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะในวันนี้ ขอบคุณค่ะนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ มีความโชคดี เดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับตลอดไปเลยนะคะ ขอบคุณขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ